สวัสดีครับมื้อนี้เช้าวันพฤหัสบดีที่ 6 นะครับ กรกฎาคม เอา 2566 ครับผมยังพาพี่น้องเบิ่งอยู่ที่ตลาดบ้านกุดหว้านะครับ ตลาดใหญ่เตะของงัวกันหลายเอาที่ได้หลายคลิปนะครับ ที่พาพี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับเด้อ นี่ ของหอยนายนี่แม่นี่แหละครับหัวโล้นๆนี่ชึบนี่ หัวโล้นๆเนาะ แม่สาวบ่ครับหรือลูกนึงแล้ว เดียว ได้ลูกตัวเดียวแยกไปแล้วเนาะเอา นี่นะครับเด้อหัวโล้นๆแม่หัวโล้นๆเปิดตัวไหนก่อนครับนี่
เปิดไป27,500ครับ
ถูกๆตัวนี่27,500ได้ครับเด้อแม่นี่27,500สูงตัวไหนล่ะครับ
สูง140กว่าอยู่ครับ
140บวกเนาะ140บวกแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะเอาแม่หัวโล้นนะครับเด้อเอา140บวกนี่ถือว่าสูง นะครับหัวโล้นๆแข้งขาดีบ่มีตำหนิได้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับเด้อเอาลูกมาตัวเดียว27,000เนาะ ถือว่าถูกเด้อเอารายละเอียดส่วนอื่นนะครับ ที่ผมยังบ่นั่นก็พี่น้องโทรมาถาม ห้อยนายเด้อห้อยนายว่า รายละเอียดอันอื่นเป็นยังไงนะครับนี่หัวโล้นๆตื่นกล้องนะครับผมมีตำหนิอย่างเด้อเอา เบอร์โทรครับ
098ครับ
098
587
587
4794
4794เนาะเอา ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับก็โทรมาถาม ห้อยนายเด้ออำเภอโพนทองเนาะห้อยนายนี่ เอาโทรมาเลย ซุ้มนั่นของเสียลังบ่
แม่ครับของเสีย
เสียหลังนะครับ เอาผมมาทางพี่ก่อนครับ เอาครับพี่น้องเบิ่งมาทางพี่ วางไหนครับแม่ลูกของไผเนาะครับนี่ ห้อยไหนเนาะ ใส่พ่อใหญ่มุ่นอยู่ใส่บัดนี่ ยายมุ่นยายมุ่น พ่อใหญ่ปี ตัวไหนแล้วเนี่ย39แม่ลูกลูกตัวเมีย นี่บ่ แม่ลูกนี่นะ โอ้33,500ลูกสองหรือลูกแรกนี่ โอ้ลูกสองเด้อ33,500เนาะนี่เนาะ ลูกที่สองนะครับเด้อเอาลูกที่สอง จักเดือนลูกเพิ่นนี่จักปี จักเมื่อนี่ เดือนกว่า เดือนกว่า33,500เอาลูกตัวที่สองนะครับ เป็นตัวเมียนะครับนี่แม่เพิ่นเด้อสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่นร้อย ตัวไหน20บ่ ความสูง
120
20 120บวก120บวก อ่างทองดีอยู่เด้อเอา แข้งขาบ่มีตำนี้เชื่องกับเชื่องเขาใกล้ๆก็บ่เป็นหยังนี่ เอาท้ายกล้องที่จุหน้าเพิ่นก็บ่ติงบ่หยังเลย <laughs> เอา นิ่งดีเอาเป็นแต่เอาไปเลี้ยงอยู่ครับเด้อแม่ลูกลูกตัวเมีย33,500เนาะ ตัวไหนอีกเพิ่นว่าบ่นี่ แม่นางนี่นะ แม่นางแม่นาง39 39แม่นาง39ต่อได้อันนี้สูงเท่าไหร่นี่ครับ 140บวกหูยาวๆนี่เนาะ เอา เชือกของขาเชือกของขาบ่มีตำหนิหยังดอกเนาะแข้งขาเด้อสูงเด้อนี่140บวกนี่ถือว่าสูงเนาะ เบือเรื่องใดเป็นแม่นางนะครับเด้อเอาหางยาวหางยาว เล็บดีเล็บดีสีดีสีแดงแดง อ้าวถือว่าโค้งสร้างดีครับอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่ ประมาณปีเนาะส้นปีส้นปีเอา <laughs> ว่างใดก็ <laughs> ส้นปีเอาทายสวยๆเบิ่งเด้อ39เนาะในมูลเนาะ สวยๆเลยครับ39,000ต่อรองได้โค้งสร้างดีครับนี่เด้อ เอาสีแดงเลยนี่โครงสร้างดี39,000นะครับ ประมาณส้นปีส้นปีนี่ เอากล้องใส่ใกล้ก็เป็นอย่างเลยนี่เอานี่ <laughs> จ้องหน้ากันเฮ้าจ้องหน้ากัน อ้าว39 39ต่อรองได้ไงโม่นี่เนาะมัดเท่านี้บ่ครับมัดเท่านี้บ่ เบอร์โทรครับ
093
093
054
054
3547
3547โคมแม่ลูก33,500กับแม่สาว แม่นาง39ต่อรองได้ นะพ่อใหญ่มูลพายเอาทั้งหลังกันนะนี่ พ่อใหญ่มูลบ้านคำพังน้ำตำบลหนองแหนอำเภอกุชุ่มยโสธร มากับห้อยปรี <laughs> ห้อยปีนี่ล่ะนี่ เอา ขอบคุณหลายครับ มาทางผีก่อนเด้อบ้านนี้ กำลังหุ่มต่อรองกันอยู่เด้อนี่ กำลังเบิ่งกันกำลังเบิ่งกัน กำลังชมกันอยู่ กำลังชมกัน พ่อใหญ่ดาบไปทางไหนเนาะมื้อนี้ บอยได้หยังมาบ่ นี่บ่บอยนี่บ่
ก็คือพุ่นควบหนึ่งพอ
โอ้
ลูกที่31
อันนี้แม่นบ่นี่
อันนี้บ่แม่น
เอ้ยบอยใส่ตัวใด
อยู่ทุนก็ยังดี เขาได้อยู่ทึน
สวัสดียายดาบ
7,500
แม่ลูกสีแดงแดง โอ้สีแดงคักเลยครับ ลูกเมียเนาะลูกเมีย ลูกเมียลูกที่สอง หรือลูกแรกนี่ โอ้ลูกแรกนะครับลูกแรกเป็นตัวเมียด้วยครับเด้อนี่
ลูกที่ F31
จักเดือนเลยครับนี่
ลูก3 เดือน
3 เดือนเป็นลูกแรก3 เดือนแม่สูงเท่าไหร่ล่ะครับบัดนี้
แม่สูง135
130หวานบน135
เดินประมาณนี้ล่ะ
130บวกเนาะ
แมน
ประมาณเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
พอมีตำนี้
เอา แข้งขามีเป็นตัวเลี้ยงครับจึงเชื่องเนี่ย อ้าวเชื่องเชื่องเด้อ ลูกเดียวลูกเดียวเรียบดีอยู่ครับ สูง130บวกเลยครับเด้อหางยาวอยู่เด้อเอา ชึบ สองตัว
เป็นตะเลี่ยง
เป็นได้เรื่อง
สองหัวใจ ต้นลูกของงาม
<laughs> สองตัวสองหัวใจนี่ข้างกันสีแดงเลยครับแม่นี่เนาะให้ลูกดีได้เนาะ
สีแดง ให้ลูกดีส่งลูกดี
โครงสร้างดีได้เนาะ
แม่
เอาในราคา
ในราคาเปิดไป43
43
ครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองไร
โคมเดียวป่ะครับ
พร้อมส่ง
พร้อมส่ง43,000พร้อมส่ง
ครับผม
บอยมุกดาหารนี่เนาะ
แม่นครับแม่นครับ
มีรถส่งเด้อ พร้อมจะไปส่ง43,000พี่น้องที่ใช้ไปส่งหมดในอีสาน แม่นบ่ครับหรือโคมเดียวนี่บ่
แม่นครับพวกเดียวตัวอีสานเลย
โคมเดียวโคโลได้เบอร์โทรเลยครับบัดนี้
095
095
718
718
3797
3797
ครับ
ทีมงานห้อยบอย
แมนแมนบอยครับ
ห้อยหยังครับนี่
อันนี้ห้อยออสครับ
โอ้ห้อยออดทีมงานห้อยบอย
ครับผม แมน
มีรถไปส่งให้
มีรถไปส่งให้พร้อม
ถึงที
ถึงทีเลย
ขอบคุณหลายครับ
ครับผม
พ่อใหญ่ดาบขายแล้วว่า ห้อยสงบไปใช้แล้วบัด เพราะว่าพี่คือเย็นดีแท้เนาะ แม่น้อยๆของผู้ใดครับนี่ มื้อนี้เปิดบ่มื้อนี้ ฮะ เปิดอยู่บ่มื้อนี้
ก็ได้ขายเจียมา
ห้อยเปิดไปโลดห้างเดียว <laughs> เปิดเท่าไหร่นี่
ขายข่อย
ฮะ บ่ลงบ่ เอาบ่เป็นหยังซั่น เราว่าเราบ่ได้ขาย <laughs> เอาบ่เป็นหยังครับ ห้อยใดแน่นอครับทางกำพี่ ใส่ครับงัว
มาสองตัวครับผม
โอ้สองตัวนี่บ่
แม่นครับ
นี่ สองแล้วบ่นี่
แม่นครับ
ลูกสองตัว
แม่นครับ
แยกไปหมดแล้ว เอาเปิดเท่าไหร่ล่ะครับ
25,000ครับผม
25,000ถูก
แม่น
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง130บวก
130บวก25,000 130บวกได้ลูกมาสองตัว
แม่น
ส่วนรายละเอียดอื่นๆเอาโทรมาถาม ห้อยเพิ่นเอาเด้อแข้งขาบ่มีตำนี้เนาะ
บ่ครับผม
เอานี่ครับประกันตำนี้เลยค่าทบค่าถอนบ่ได้เด้อ
ประกันในทุกอย่าง
นิ่งดีครับเชื่องเชื่องเอา ผมทายใกล้ๆกับว่าเป็นหยังนี่อ้าวนิ่งนิ่งนิ่งห่างยาวอยู่ครับเด้อ25,000เด้อครับเด้อ25,000แม่ลูกสอง25,000เอา โทรสอบถามได้เด้อกับน้องเพิ่น อันนั้นกับแม่นบ่ครับบ่
แม่นครับ
เอา เบิ่งแม่นี่เท่าไรครับนี่
มันก็20,000 ลงให้แน่ 25,000คือกันครับผม
25,000คือกันราคาเดียวกันเนาะสองแม่นี่
แม่นครับผมอันนี้แม่สาว
อันนี้เป็นแม่นางเนาะนี่เนาะเป็นแม่สาวเด้อเพิ่นจักปีแล้วครับนี่25,000นี่
แม่นครับ เพิ่งได้น้องครับผม
เพิ่งได้น้องเด้อประมาณจักปีไปๆเนาะ
แม่นครับ
ประมาณนี้แหละเด้อเอาแข้งขาไม่มีตำหนิเนาะ
มีตำหนิแค่
บ่มีตำหนิ <laughs> บ่มีตำหนิดอก
มีตำนี้ก็เห็นนี่แหละครับ
ไม่มีตำหนิดอกยาวๆนี่แหละพุ่นน่ะ
ครับ
อ้าวปีไปๆเด้อเนี่ยเพิ่นยัง เป็นสาวอยู่ครับอ้าวแข้งขาบ่มีตำหนิหางยาวหางลามสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่140 40บวกเนาะ เอากว้างๆไว้เอา สำบายใจของผู้ซื้อหางยาวครับเอาแม่นางเด้อ25,000เอาถือว่าถูกเลยนี่เด้อ
ครับ
แม่นางนี่ถือว่าถูกเลยนี่เอาแม่นั่นก็25,000แม่ลูกสอง 25,000นี่
แม่น้ำมันเสื่องแล้วครับป๋าเสื่อง
เอายาวๆเบอร์โทรครับบัดนี้
090
090
41
41
44
44
846
846
ครับ
โทรมานี่เลย
ครับห้อยทราย
ห้อยหยัง ห้อยหยังก็ครับ
ห้อยทรายบ้านโคกศรีครับ
โอ้ห้อยไส้บ้านโคกศรี
ไม่วดีครับ
เมยวดี
ครับผม
บ้านโคกศรีตำบลชุมพรหรือตำบลหยัง
ครับครับตำบลชุมพรครับป๋า
ชุมพรเนาะเอาโทรมาเลยเด้อ
ครับ ครับ
น่าสนใจอยู่ครับเนี่ยถูกไหม
ครับ
25,000แม่นั่นก็25,000ได้เอาโทรมาถามคุณพ่อเพิ่นเบิ่งอื่นอยากรู้รายละเอียดลึกๆโทรมาถามนะครับ
รายละเอียดเลย ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ ทั้งสองทั้งสอง
ครับ ผมอาจารย์
ทั้งสองอันนี้เป็นลูกชายบ่
หลานครับหลานครับผม
โอ้เป็นหลานเป็นหลาน
ครับ
หวัดดียายแหวง
ครับ
แม่นางนี่บ่ครับ
แม่นางครับแม่ลูกนี่ละ
แม่นางเท่าไหร่ครับ
แม่นางเงิน16,500
ซุปเปอร์ถูก
ครับ
16,500
ครับ50 กิโลส่งฟรี
50 กิโลส่งฟรี สูงเท่าไหร่ล่ะยายแหวง
สูง125บวกนี่
125บวกเนาะแข้งขาทกขาถอนบ่ได้
ครับ ครับก็ได้ครับ
ได้เอามาขึ้น แม่นาง เอา
ว่าสิส้นเต็มปีนึงครับ
สีส้นปีหนึ่งเนาะ
ครับ
แต่ว่าเขาพ้นยาวซื่อ สีส้นได้ปีหนึ่ง
ลุกขึ้นไหมลูกลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเข้ากล้องกล้องเด้อ
หมื่ นเท่าไหร่ก็
16,500
16,500เด้อ ห้อยโคมเอาไปเลี้ยงเนี่ยนี่16,500ถูกถูก <laughs> ถูกถูก
ครับผมครับ แต่ก่อนก็ขาย20,000ครับเดี๋ยวนี้
โอ้แต่ลดลงเลยแต่ก่อน20,000บ่หลุด
ครับครับราคาเบาๆลุกขึ้นลุกลุก
วันนี้ลดเลย ลูกเพิ่นทั้งสองนี่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ครับตัวเดียว
อันนั้นมาแต่ใส่ดิ
ลูกคนอันมาจากทางอื่น
งัวไทยบ่เนี่ย
ครับครับตัวนี้งัวไทย
ไทย
125นี่ละ
งัวไทยสูง125นี่ละเอา อันลูกเพิ่นน่ะลูกตัวเท่าไหร่นี่
ตัวเมียครับลูกตัวแรก
ลูกแรก
ครับงัวลูกแรกลูกเดียวท้องว่าง
ลูกตัวเมียลูกแรกลูกเดียว
ครับเดือน
งัวไทยเด้อ
กลัวครับ
งัวไทยลูกได้เดือนกว่าเนาะ
ครับ
ขาบ่มีตำนี้คือกัน
ครับ
เปิดเท่าไหร่ละงัวไทยนี่ครับ
เปิดไว้23,500
23,500เด้อครับเด้อนี่กับลูกตัวเมียนะครับนี่เด้อ ลูกตัวเมียลูกแรกเอา
รับประกันตรงนี้
รับประกันตัวนี้หมดอยากได้งัวไทยไปเลี้ยงบ้านเฮาถูกๆ 25,000 โอ้
23,500
23,500
ครับ50 กิโลส่งฟรี
23,500 50 กิโลส่งฟรี
ครับ
หมดแล้วเนาะ
ครับ
เบอร์โทรยายแหวงครับ
086
086 414
9017
9017
แหวงงัวเลี้ยง
พ่อแหวงวัวเลี้ยงจากอำเภอเมื่อยวดี
พ่อแหวงงัวถูก
อำเภอเมื่อยวดีจังหวัดเลย
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับ
แบงค์ใช้แบงค์ แฟมอามาเบิ่งของน้องแฟมจากอำเภอสมเด็จบ่านี่ น้องแฟมจากอำเภอสมเด็จแม่ลูกสวยๆ ลูกตัวผู้เนาะ คู่นี้เท่าไหร่นะครับ
42,000 บาท
42,000 บาท
ซื้อ2ได้3ครับ
แม่ลูก ลูกตัวผู้นะครับ 42,000
แม่นครับ3ในท้อง
ลูกเพิ่นสูงเท่าไหร่แล้วนี่
สูง120บวก
อายุเท่าไหร่แล้วครับลูกเพิ่น
อะไรก็ครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุประมาณ 10 ปีนึงแล้วล่ะ
บ่ ฮอดแล้วบ่
สิเข้าปีนี่แล้วสิ ประมาณ10 เดือน11 เดือน
10 เดือน 11 เดือนเนี่ยเนาะเอาลูกเด้อ เป็นตัวแรกบ่
แม่นครับลูกสองในท้อง
โอ้ตัวแรกเลยครับแดงๆยืนเฮี้ยงแม่อยู่นี่ แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูง130
130นะครับเด้อเอาสีนี่ละให้ลูกดีเด้อลูกสีแดง เอานี่ครับแข้งขาผู้หญิงนี้แม่ก็ได้ขาทุกขาทอมอะไรอันนี้เป็นลูกไส้เพิ่น ยืนนิ่งขนาดเลย <laughs> สีแดงตากแดดสวยๆนี่แหละเอา 42,000เนาะ เอาได้โคมเดียวนี่บ่ครับบ่
แม่นครับผมว่าสาวอยู่หลัง
โอ้งัวสาวเอาโคมนี่42,000เนาะ
แม่นครับ
บานนี้แยกบ่บานนี้
แยกครับ
แยกนี่ลูกเท่าไหร่ครับ
อันแยกแม่มันหรอแม่มัน29,000ครับ
โอ้แม่29,000แยกเด้อ
แม่นครับแยกแต่แม่
แยกแต่แม่บ่ เอา ใส่แม่สาวครับบัดนี้ ของ โอ้นี่บ่ โอ้ไหนเอาอ้อมพักกิเลสแม่นางน้อยเด้อเท่าไหร่ครับแม่นางน้อยนี่ 19,500แม่นางน้อยเนาะ19,500สูงเท่าไหร่ครับ
สูง120
120บวก19,500สูง120บวกอายุประมาณ
อายุ8 เดือน
8 เดือนเด้อเอาแม่นางน้อย8 เดือน19,500ถือว่าถูกครับเอาหมดเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นครับ
เอาเบอร์โทรครับ
088
088
653 653
653
0276
ฮะ
0276
0276เอาค่าเบิ่งเพิ่นอยู่ เอา อันนี้เด้อ น้องแฟมจากอำเภอสมเด็จ แต่ว่าการโทรมาเบอร์นี้เด้อ
มักจังไดพ่อ
โอ้เสียงดังดีเว้ย <laughs> มา อ๋อ ไม่เขียวทางใดมือนี่
นี่ก็เถิกหรอครับ
ฮะ งัวเถอะบ่มือนี่ เบิ่งทางพี่ก่อน ใส่ห้อยวัดอยู่ใส่
ครับบ่มีงัวป่ะพ่อมื้อนี้
บ่มีงัวบ่ ของเสียลังไปทางไหนเสียลัง
เบิดเมื่อวานนี่เลย
เสียลังไปทางไหนคือบ่เห็น เห็นแต่งัว เสียลัง เสียลัง เป็นตะออกอยู่บ่มื้อนี่เสียลังเป็นตะออกอยู่บ่
แต่โคมได้เหรอ
ใส่ โอ้นี่บ่
ครับ
เท่าไหร่ล่ะครับนี่ งวดไทย
25,000แม่ลูก
25,000แม่ลูกลูกตัวผู้
ลูก
ลูกแรกบ่
แม่นครับ
ลูกแรกเด้อ25,000เป็นงวดไทยพี่น้องได้งวดไทยไปเลี้ยงเด้อเอา25,000ถูกๆครับเป็นลูกแรกแม่สูง
25,000อยากได้
แม่สูงร้อยเท่าไหร่120ขึ้นบ่
120
120ขึ้นแข้งขาบ่มีแต่มีเนาะเป็นงวดไทยเด้อ นี่ครับลูกเพิ่นตัวผู้25,000ถูกๆเอาไปเลี้ยงครับเอาไปเลี้ยง อ้าว25,000ถูกๆซุ่มอื่นเดี๋ยวเป็นไง
เงินมีต่างห้างแล้ววะ
เอาโคมเดี๋ยวได้เบอร์โทรครับ
080ครับ
080
973
973
5458
5458โชคพรชัยฟาร์มโทรมาเลย เอาอันอื่นมันห้างบ่ครับบ่
เนียนครับ
เอาตัวนี้
มีโคมเดียวนี่แหละ
เอาโคมเดียวเดี๋ยวเนาะ อันอื่นห้าง
อ๋อคนสองแล้ว
อันนี้เด้
ขายหรอ
โอ้ขายแล้วบ่ อันนี้ใหญ่ของไผล่ะ
เนี่ยซื้อ
ใหญ่ๆไหม
ขายเบิดหรอ
ใหญ่ๆนะ
ไม่ลัง
ฮะ ใหญ่ๆบ่แม่นห้อง บ่แม่น
บ่แม่นครับ ไอ้ลัง
ใหญ่สมชายห้องใหญ่สมชายบ่ใหญ่นี่
ขายแล้วครับ
ขายแล้วบ่ ขายแล้วใหญ่ๆนี่ขายผู้ใดแล้วบ่นี่ใหญ่สมชาย
เออนับบ่
ป้าโถ โค้งสร้างใหญ่ผู้ใดซื้อเนาะเนี่ย
ขายไปเบิ้ลแล้วครับ
เอาขายเมื่อแล้วบ่
ยังแม่
ใหญ่ๆนี่โค้งสร้างใหญ่ขายแล้วเท่าใดใหญ่สมชายนี่
นี่แหละครับ
จัก
เปิดไร่37ครับ
37 1อ่างทองบักลึกๆใหญ่ๆนี่
ครับ
ได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
ได้ลูก2ตัวครับ
โอ้ได้ลูกสองตัวแล้วเด้ออ่างทองใหญ่เอารายละเอียดโทรมาถามใหญ่สมชายเด้อสูงเท่าไรล่ะครับ
สูง140
140บ่หลุดละเนาะ อ่างทองลึกบือลึกได้บักใหญ่เลยอ่างทองเด้อนี่เด้อเอา แข้งขาบ่มีตำหนิใหญ่สมชายเนาะ
ครับ
ไม่มีตำหนิเด้อ เอานี่ครับเป็นตะเลียเลยครับเด้อเอา รายละเอียด
0
อื่นๆ
ครับ
ให้โทรมาถามใหญ่สมชายเอาเด้อเอา เอา
093ครับ
093
1192
1192
556
556
ครับ พอสมชายละเอียด
พอสมชายละเอียดโอ้ยมักจะหาหกนี่เลย
ครับ 37ครับ
ขอบคุณหลายครับ ได้หยังมาครับมื้อนี้
นั่น โอ้มันไอ้8 เดือนกว่า
หาตัวเลยนี่เอาแม่ลูกตัวไหนครับนี่
แม่ลูก ลูก
ลูกตัวผู้ ลูกแรก
ลูกแรก
ลูกแรกลูกผู้
เปิดเจ้าบาทแล้ว
33 33แม่สูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
130 บวก
130บวกลำตัวดีเนาะ เอาบ่มีตำหนิเด้อแข้งขาเด้อ เอา นี่นะลูกชายเด้อครับเด้อ จักเดือนแล้วครับนี่
3 เดือนกว่า
ลูก3 เดือนเด้อเป็นลูกแรกเนาะ ลูกแรกบ่
ลูกแรก
ลูกแรก3 เดือนกลัวเอาบ่มี
เราได้กันเดียวเขาก็ได้กัน
เขาก็ได้กันเดียวเขาเพิ่นเนาะลูกเดียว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 เอา สมบูรณ์33,000มี500บ่
บ่
บ่33,000ถั่วเลยโค้มได้อีกครับบัดนี้ แม่ลูกแม่ลูก
ตัวแม่ ลูกสาว
อันนี้เป็นลูกตัวเมีย เปิดตัวใดล่ะครับนี่
เปิด44,000
44เนาะเป็นลูกแรกลูกสองลูกสาม
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองเนาะ ลูกตัวที่สองนะครับเป็นตัวเมียเด้อ44,000แม่สูงตัวไหนล่ะครับ
130 บวก
130บวกแข้งขามีอย่างนี้เนาะ
บ่
นี่ลูกสาวนะครับเด้อลูกสาวลูกสาวนี่ โอ้ลูกสาวหนาใหญ่เลยนี่เด้อประมาณจักเดือนแล้วลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นอยู่ประมาณ6 เดือน
6 เดือนเนาะสูงเท่าไหร่แล้วครับ120ขึ้น
ได้
กลมอูรูดโอ้ยกลมอูรูดสวยๆ อ้าวแม่ลูกสองแม่ลูกสอง แม่ลูกสองบ่มีแต่มีเด้อแข้งขาเด้อ นี่ครับกับลูกสาวกับลูกสาวสวยได้ลูกสาวเพิ่นฮ่านี่ดีไปเลี้ยงครับ44,000เนาะ44,000ต่อรองได้เอาอยู่ไสครับบัดนี้เมื่อเราไป
พี่สาวน้อย
สาวน้อยสาวน้อย สาวน้อยแม่นางน้อยเท่าไหร่ครับสีดีตัวนี้
25,000
25,000สีดีๆสีแดงๆ25,000สูงเท่าไหร่ครับ25,000
125
125 125เด้อแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ เนื้อหนังดีเด้อเอาเพิ่นอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ได้ปีครึ่งครับ
ปีครึ่งปีครึ่งปี6 เดือน18 เดือนเนาะ
18
งวด18 เดือนเด้อครับเด้ออ้าว สวยๆสวยๆในราคา
25,000
25,000หมดแล้วครับบัดนี้ เบอร์โทรครับ
083 ครับ
083
947
947
0615
0615เอาโทรมาเลยครับเด้อหอยนิรันดร์
ครับผม
อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ขอบคุณหลายๆครับ
มิดจังได๋
มื้อนี้บ่ เป็นเงียบๆติ แม่กุลมีบ่ แม่กุล มีบ่แม่กุล
ว่าไงหรอ
แม่คุณได้หยังบ่มื้อนี่ นี่ปานมื้อนี่บ่
ปานจ้า
เท่าไหร่เนี่ย
32,000
32 32ได้ลูกสองตัวบ่เนี่ยปาน
ตัวเดียวพ่อผมมีตัวเดียว
โอ้ ได้ลูกจักตัวเนี่ยปานนี่
ลูกตัวเดียวพ่อ
โอ้ลูกตัวเดียวแยกไปแล้วเนาะ สูงเท่าไหร่เนี่ยปาน
32ครับ
สูง132แข้งขาดีมีลำตัวดีเด้อเนื้อหนังเพิ่นยังดีอยู่ แม่ลูกเดียวแม่ลูกเดียว แม่ลูกเดียวของยายปานเด้อ32,000ถูกๆเบอร์โทรยายปานครับ เบอร์โทรครับ เบอร์โทร
061
061 197 6266
ปานครับ
32,000ต่อรองได้พ่อปาน โทรมาเลยขอบคุณหลายครับ ขอบคุณหลายครับ ไปส่งให้ คือเสียงดีแต่น้อของผู้ใดเนาะนี่
แรก600หรือไฮโลได้แรกหาธรรมดา
เอาใส่โบ้บ่นี่ หอยโบ้
ครับผม
โอ้เดี๋ยวมาทางแสงก่อน
ครับ
ย้อนแสงย้อนแสง แม่นางสวยๆเลยตัวนี้
แม่นางแม่นาง
แม่สาวสวยๆ ห้อยเท่า <laughs> ไปใส่เดี๋ยวนี้เอาแม่นางสวยๆ
ครับ
เอาหาวขนาดเลย เปิดเท่าไหร่แล้วครับ
เปิดไว้47ครับ
47,000เนาะ47,000ยาวเลยนี่
ครับยาว
ยาวสวยโค้งสร้างดีสูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณ140
140ขึ้นเนาะ
เบิ่งนี่ครับ
ยาวเด้อโอ้สวยโค้งสร้างดีครับโค้งสร้างดี
โครงสร้างดี
47,000แข้งขาบ่มีตำนี้
ประกันครับ
ประกันตำนี้มีเอามาขึ้น
นี่เอามาขึ้นครับ
ขาทกขาถอนบ่ได้
แมนครับ
เอาเพิ่นห่าวๆจังหน่อย ครับบ่เป็นอย่างเด้ออ้าวนี่ครับ47,000เด้อแม่นี่อ้าว นี่ขาทกก็ถอนได้ย่างสวยๆด้วยได้เด้นางงามนางงาม
ครับ
เอาโค้งสร้างเอาเบิ่งย่างเพิ่นยกๆนี่47นะครับ47ลำตัวดีสีแดงนะครับเด้อเอาน่าสนใจครับแม่นี่เด้อพุ่นน่ะ47,000เอา ทายให้เบิ่งก็คัก47,000ครับตำนี้บ่มีรับประกันให้
รับประกันให้
แม่นี่ครับบัดนี้
นี่แม่นี่ครับ
แม่นี่บ่
ครับ
แม่นางคือกันเนาะเท่าใดล่ะครับนี่
อยากสาวหาครับ
25ถูกสูงเท่าใดครับ
สูงประมาณ130บวกอยู่
130บวก25,000 130บวกแข้งขาดี
25,000ครับ
ฮะ
25,000
25,000
โอเมน500ดิ
เออบ่25,000 เอา130บวกแข้งขาบ่มีตำนี้
ครับผม ครับผม
เชื่องเชื่องนิ่งนิ่งเป็นตาเลี้ยงอายุจักปีครับนี่
ก็สิปีเศษนี่แหละครับ
ปีเศษ
ครับ
ปีกว่าๆเอา
ว่า2 ปี
เล็บดีเด้อนั่นเล็บดีเอา25,000เนาะ
ครับ
ใส่อีกครับบาทนี่
นี่แม่นี่
เดี๋ยวนะครับเด้อ ต้องหามุมแสงหามุมแสง
ครับ
หามุมแสงหน่อยนะครับ ชุบ นี่
ครับ
เท่าไหร่ล่ะครับ
อยากได้23ครับ
23อันนี้23,000เนาะ
ครับ 23,000
โอ้สูงได้แม่นี่ เอา
135บวกกี่ดอก
135ขึ้นบ่
ครับ
เอา135ขึ้นแม่นี่เด้อ ราคานี่แล้วถูกๆเนาะ
ครับ
เอา23,000
นี่แม่หนึ่ง
23,000ครับแม่นี่เด้อ
ครับต่อรองได้คือเก่า
เอาต่อรองได้นิ่งๆดีๆแข้งขาบ่มีตำหนิมีตำหนิเอามาคืน
ครับ คือเก่า
มีตำหนิเอามาคืน
ครับ
23,000ต่อรองได้ แม่ใดครับบัด
แม่อ้วน
แม่นี่บ่เท่าใดครับแม่นี่
แม่นี่อยากได้20,000
อันนี้เพิ่นอายุประมาณเท่าใดครับนี่
อะไรครับ
นี่
อันนี้ก็สิปีกว่า
ปีกว่าๆเนาะงัวปีกว่าๆนะครับเด้อเอา23,000อันนี้กับปีกว่าคือกัน
ครับ
ฮอดปีแล้วไปนี่ ถึง
ปีแล้วครับปีกว่าปีนิด
ปีกว่าคือกันเด้อเปิดเท่าใดแล้วครับนี่
ๆนี่สองตัวนี่สิเอาตัวละ20,000นี่ครับ
โอ้เปิดเป็นคู่บ่
ครับเป็นคู่ตัวเดียวก็ได้
เป็นอันนี้
20,000ครับ
20,000เนาะ
ครับ
20,000สูงเท่าไรครับปีกว่าๆ
สูงประมาณ 125บวก
120บวกนี่ละเนาะ
ครับ
แข้งขาบ่มีตำนี้
ผมมีตำนี้ครับ
นิ่งดีเด้อเอา20,000ถ้วนเด้อนี่เด้อ
ครับ
เอามีตำหนิเอามาคืน
ครับผม
แม่นี่ก็20,000
นี่ก็20,000ห้องไว้
แม่นี่ก็20,000คือกันเด้อสูงเท่าไรครับนี่
สูงประมาณ125 บวกอยู่ดอก
บ่ได้ยอด ฮะ
125บวกอยู่ดอกว่ามันสูงกว่าตัวนั้นอยู่
125 บวก 125บวก อายุประมาณเท่าไรล่ะนี่
อายุประมาณปีกว่าคือกัน
ปีกว่าคือกันแข้งขาบ่มีตำหนิอีก
พอมีตำนี้ครับ
ราคาถูกๆลำตัวดี
ครับผม ครับ
20,000 20,000นะครับนี่เอา หมดแล้วบ่ครับบัดนี้
ยังอีกตัวหนึ่งก่อน
ใช่ครับ
แม่น้อยโอ้ปุ๊
น้อยๆนี่บ่
ครับ แม่น้อย
อ้าวน้อยๆน้อยๆนี่อ้าวน้อยๆเท่าไหร่ครับนี่
แม่น้อยอยากได้18,500
18,500 120ขึ้นบ่
120ขึ้นครับ
18,500
ครับผม
จักเดือนนี่
มันก็สิประมาณย่างไรก็สิ5 เดือนนี่แหละครับ
5 เดือนเอางัว5 เดือน18,500บ่มีตำหนิหยัง
ครับผม
เอา ใส่เมาสวยๆนี่แหละหมดแล้วบ่นี่
หมดแล้วครับ1 2 3 4 5 6ตัวครับ
6 ตัว เบอร์โทรครับ
061
061
118
118
7414ครับ
7414
ครับ
ทั้งหมดทั้งส่วนโทรมาเบอร์นี้
ครับผม
ห้อยโบ้
ครับ
จากอำเภอโพชัย
ครับผม
จังหวัดร้อยเอ็ด
101ครับ
เอาขอบคุณหลายครับ
ครับ
จบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ